C 35 C 300 E ปี 20 นะจ๊ะ มาใหม่ 860,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม 40,000 โลเองอ่ะ 860,000 บาท รถใหม่เท่าไหร่นะ เกือบ 3 ล้านใช่ป่ะ ตอนเหลือ 860,000 บาท โคตรถูกเลยอะดูดิ เบาะเดิมหมดเลย นะ รถมาสภาพนี้นะ ไม่ได้ทำอะไรเลยอะไม่ทำสีไม่ทำอะไรเลยอะ สวยเดิมพร้อมใช้ 40,000 โลแท้ มาดูกันได้ 860,000 บาท นะจ๊ะ คันนี้เท่าไหร่นะ 280,000ใช่ป่ะ ปี 14 X1 เบนซินนะ ปี 14 800,000 เอ้ย 280,000 บาท ถูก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 มาดูกันได้ สวยเดิม สีน้ำตาล limited <laughs> สีน้ำตาล limited 800,000 เอ้ย 280,000 บาท อันนี้มาใหม่เหมือนกัน ฮุนได ปี 16 ดีเซล 7 ที่นั่ง สีขาวเบาะสีครีมนะ มาดูกันได้ สีขาวเบาะสีครีม 7 ที่นั่งนะ สีดำ สีครีม สีครีม มาดูกันได้ รถสวยเดิม 7 ที่นั่งเบาะป้ายดำ ยางใหม่ด้วย ยางใหม่ด้วย นะ 620,000 บาท ถูกถูก สีดำเท่าไหร่นะ สีดำ 670,000ใช่ไหมสีขาว 620,000ดีเซลนะ ติดที่นั่งทั้งคู่เลย อเมนซ่า ปี 13นะ 190,000ออโต้ 1.5 1.5 G ออโต้ สวยเดิม 7 ที่นั่งไม่ติดแก๊สนะ 190,000ปี 13 นะ ออโต้ 190,000คันนี้ 300,000 กว่าบาท มาดูกันได้ นี่สีดำ สีดำ 670,000นะ มีขาวหนึ่งดำหนึ่ง อันนี้มันเป็น1 1 1 1 7อาจจะ7ที่นั่งนะ VIP ป้ายดำนะ ป้ายดำแล้ว เบาะสีครีม อันติด 02 1.8 เท่าไหร่ดีนะ 80,000เอาไหม 80,000ออโต้ 1.8 นะ 80,000เอาปะ มาใหม่ มาใหม่อเวนซ่า 190,000ปี 13 สวยพร้อมใช้ ออโต้ 1.5 เบนซิน รถเดิม 150,000พร้อมใช้ สวยไหม ผ่อนได้เบาะภายในดำนะ เบาะดำ ดูกันได้ มาใหม่ รีโวมาใหม่ 260,000 บาท ปี 16 ถูกสุดในเว็บ แถมคอกไปให้ด้วย มาดูกันได้ 260,000 บาท ผ่อนได้ สวยพร้อมใช้เลยเนี่ย 2.4 เป็นดีเซล เบาะดำ ปี 16 260,000 บาท ถูกๆ มาดูกันได้มาใหม่ update stock กันดีกว่า E 300 E เหลือเท่าไหร่นะ 990,000 ใช่ปะยังอยู่ยังอยู่ E 300 E วีด202,000ยังอยู่ 7 ที่นั่ง ปี 07 Minor Change เบนซินยังอยู่ E 300 E ยังอยู่ 990,000 H1 ปี 18 ยังอยู่นะ เหลือเท่าไหร่แล้วก็ปรับเหลือ 650,000แล้วอะถูกๆป้ายดำนะ 7 ที่นั่ง เบาะ VIP นะครับ ดีเซล เครื่องดีเซล ปี 18 S 300หรือ 850,000 850,000ป่ะนะ S 300 BlueTEC Hybrid 850,000 ปี 16 ถูกสุดในเว็บ สวยสุด ทำเก็บงานหมดแล้ว เครื่องเกียร์เบรกแสนกว่าบาท เก็บหมดแล้วทำหมดแล้ว สวย แคมรี่แคมรี่ปีอะไรเนี่ย 2011วะขายเท่าไหร่นะ190,000ใช่ไหม190,000มาดูกันได้190,000ไฮบริด 2.5 190,000 บาท ผ่อนได้ด้วย ผ่อนได้หมดเลย นี่ก็ผ่อนได้นะเนี่ย นี่ก็ผ่อนได้เนี่ย GLC 220D ผ่อนได้ มาแล้วคันนี้ ผ่อนได้ผ่อนได้ คันนี้มาใหม่นะ อันนี้เท่าไหร่1.9 ล้านป่ะ1.9 ล้าน GLC 220D 1.9 ล้านมาดูกันได้ คันนี้อ่ะ คันนี้699 E 200 Coupe 699 Minor Change ไฟใหม่ แท้นะ เป็นหลังคาแก้วด้วย แล้วก็คันนี้เหรอ Tesla ว่า Model Y Long Range เท่าไหร่นะคันนี้ คันนี้ขายดาว 690,000ผ่อนต่อ 630,000ถูกๆนะ ถูกๆปี10ปี23 long range 60,000 โล นะยางใหม่ ยางเปลี่ยนใหม่ ออดี้อ่ะ ออดี้1,690,000ปี18 1,690,000ของแต่ง400,000นะ ล้อยางแม็ก ใหม่เลยนะ ของแต่ง Kevlar สวย ของแต่งให้ไปครบเลย นะ คันนี้อ่ะ คันนี้ E 300เบนซินไหม ราคาเท่าคันดำป่ะ590,000เนี่ย599เนี่ยนะ แต่ว่าเป็นเครื่องเบนซินนะ เบนซินล้วน เปลี่ยนเครื่องมา ปี14คันนี้250,000ปี04นะครับ250,000 E 200เบนซินล้วน250,000คันนี้เหลือ599แล้ว599นะ คูเป้599คันนี้เฮียเขาปรับลง200,000นะเหลือ599อ่ะจาก799เหลือ599แต่คันนี้เป็นดีเซลดีเซลล้วน วางเครื่องดีเซลล้วนมานะ E 300ดีเซลล้วน นะ ไม่ใช่ไฮบริด เป็นดีเซลล้วนแล้ว คันนี้เหลือ502,000 740นะครับ ปี2010 520,000เอาไปแปลงหน้าได้เนี่ย ซื้อไปแปลงหน้า ตัวใหม่ได้นะ มีคนรับแปลงอยู่ คันนี้ เฮียเขาบอกว่าจาก199,000เหลือ169,000อ่ะลดไป30,000อ่ะดีเซลอ่ะ CDI สีเขียว นะมาดูกันได้ คันนี้มาใหม่ มาใหม่ คันนี้เท่าไหร่240,000ถูกถูก S 3 S 280ปี04นะครับ240,000 บาท ถูกถูก สวยไหมแม็กหมึกสวยเลยอ่ะเนี่ย สีสวยเลยอ่ะ ขัดสีมาเรียบร้อย ขายเงินสดนะคันนี้ มาใหม่มาใหม่ วิทอะวิทนี่220,000ไหม ปี07 minor change 220,000ไหมจบจบไหม หมดแล้วนะ รถท่องเที่ยว7ที่นั่งเนี่ย นะ หายากแล้ว เหลือไม่กี่คัน เหลือคันเดียว คูเป้เนี่ย คูเป้นี่เท่ากัน599ราคาใหม่ นะ599 599,000 บาท ราคาใหม่ X1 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 นี่เหลืออะไร699ป่ะ699ดีเซลนะ 18D ดีเซลปี17 699 699,000 บาทผ่อนได้ คันนี้อ่ะคันนี้ปี0 7ที่นั่งปี05นะ เท่าไหร่ดีอ่ะ170,000 170,000ไหม ถูกๆไป ปี04 170,000กระบะเหลือ 299,000แล้วอ่ะ4ประตู Highlander 3,000 ออโต้ นะ มาดูกันได้ สวยๆ4ประตูเหลือ 299,000 บาทผ่อนได้ด้วยปี12เครื่อง 3,000 ออโต้นะครับ4ประตู Highlander แถมข้อให้หน่อยหนึ่ง นะ คันนี้ขายเท่าไหร่นะลืมราคาเลยเนี่ย 180,000ป่ะ 180,000 408ปี2012 180,000 4ประตู สวยๆกิ๊บๆมาดูกันได้180,000เท่านั้น คันนี้ติดแก๊ส Civic ติดแก๊ส 140,000 Civic ติดแก๊ส 140,000นะ ปี11 140,000ไฟท้ายเหลี่ยมแล้วด้วยนะ คันนี้แสนเดียว ใช่ไหม ปี2001ป่ะ523i 2001แสนเดียวไปนะจบ คันนี้ 100,000นะ เฟียต้าคันสุดท้ายละแสนเดียว คันนี้ 200,000คันนี้อะไรนะ2010 Swift 2010 200,000 บาท มาดูก็ได้อ๋อ คันนี้306 5ประตู 180,000ป่ะ 180,000ใช่ไหม ปี2010 180,000คันนี้ 160,000นะ Honda Brio 5ประตู 160,000 160,000ออโต้ ออโต้หมดเลยคันนี้เหลือเท่าไหร่ดี 160,000ป่ะคันนี้ 160,000นะ มาดูกันได้ ตากลมตากลม E 230ตากลม 160,000คันนี้ เท่าไหร่ดีอ่ะ 250,000นะได้ไหมสีดำ นะ 250,000ได้ไหมอ้าวแมวแถมแมว1ตัว <laughs> อันนี้ 250,000ได้ไหม S 280คันนี้ 450,000 450,000 E 200ปี12 450,000สวยๆคันนี้ 70,000ไหมออโต้ 70,000ไหม คันนี้ 220,000คันนี้ แก๊ส แจ๊ส202,000นะครับออโต้ปี 2010 มาดูกันได้ มา update stock กันดีกว่านะ คันนี้ปรับราคาลงแล้วนะ เหลือ 299 แล้วนะโฟกัสเทอร์โบเนี่ยนะ 299 ปี 17 คันนี้ก็มาใหม่เนี่ย คันนี้ E 300 E นะครับ คันนี้มาใหม่หลังคาแก้ว AMG ด้วยนะ E 300 E มี 2 คันนะ คันสีขาวนี่จะ1.2 ล้านนะ สี บรอนซ์เนี่ยจะ 99 909,000นะครับ คันนี้ 299 นะครับ เออร์ติก้า 299 ถูกๆ มาดูกันได้ นะครับ คันนี้ Highlander 499 นะครับ 4 ประตูออโต้ 499 ปี 16 2.5 ดีเซล คันนี้ 300,000 ก็เอาละนะ แคปสูง ปี 16 แคปสูงปี 16 เกียร์ธรรมดา นะครับไททัน <coughs> คันนี้ก็เท่าไหร่ดีอ่ะ388นะ388,000 บาท นะครับ ถูกๆนะครับ Mazda 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะ ออโต้จะอยู่ 399 นะ คันนี้ 800,000อะ800,000เอาปะล่ะ มาคุยที่รถได้นะ800,000คันนี้299 288ป่ะนะมาใหม่มาใหม่288ก็พอ ดีไหม288,000 บาท ปี 16 Mazda 3 ปี 16 2.0 ท็อปนะ สีเทาดำ คันนี้เหลือ 699 แล้วนะ C 350 E 699 ปี 16 นะจ๊ะ C 350 E ขายถูก นาวาร่ายังอยู่เลยเนี่ย3อันเนี้ยนาวาร่าเหลือ360,000เอามา360,000เลย4ประตูออโต้ปี 16ปี 18 360,000 Black Edition 4ประตูออโต้ดีเซล X1 อ่ะ X1 นี่เท่าไหร่นะ699ใช่ไหมดีเซลปี 17คันนี้ไททันคันนี้เหลือ599 599,000 บาทนะจ๊ะ4ประตู ออโต้ขับ 4 สีเทาดำนะ ส่วน คันสีบรอนซ์นี่ขับ 2 ออโต้ 4 ประตูออโต้สีบรอนซ์เงิน เป็นขับ 2 ไททันพลัส อันนี้เหลือเท่าไหร่แล้วอ่ะ 56ก็พอไหม560,000เอาไหมถูกๆ 560,000 Thunder Thunder นี่เกียร์อะไรอ่ะ เดี๋ยวดูกันนะ เกียร์ธรรมดา เอาเท่าไหร่399ไหม ถูกๆสีตัวสูง399เอามาถูกถูก ถูกถูกไป399คันนี้เฮียบอกเหลือ350,000 350,000ครับราคาลงไปเลย350,000ออโต้นะคูเป้ออโต้350,000มาดูข้างในเนี่ย นะ600,000ไม่ขายขาย350,000พอ นะ ถูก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  GLC ที่เหลือเท่าไหร่แล้ว149ป่ะ149 49เอาไหม149ถูกถูก ดีG 220อันนี้ 250D นะ สีพิเศษนะ โฟกัส โฟกัส คันนี้น่าจะเป็นตัวพิเศษนะ คันนี้ C63 น่าจะมี ล้านกว่าบาท <laughs> วางเครื่อง500แรงม้ามา คันนี้299ป่ะ เทียน่า เทียน่า ปี16นะ สวยๆ เทียน่า ปี16อันนี้ C63 แวน คันนี้ 300,000กว่า มาใหม่ สีบรอนซ์เงิน สวยวิเบาะแดงว่ะ <laughs> เบาะแดงว่ะ สวยไหม300,000กว่า มาดูกันได้ คันนี้ BM มีขาวมีดำนะ 320D เนี่ย มีขาวมีดำ1,690,000นะจ๊ะ ปี20 1,690,000คันนี้699เหลือ699แล้ว 320D ปี14สีฟ้าคันเดียวในเว็บนะ ไม่มีอ่ะ มีที่ผมมีคันเดียวเนี่ย สีฟ้าเนี่ยนะ มาดูกันได้นะ คันนี้270,000นิสสันโนต270,000ใครที่ถามไว้นะมาดูได้นะ370,000เท่านั้น ท็อปสุดสีขาวด้วย ยางแม็กใหม่ด้วย มาดูกันได้ มาใหม่ คันนี้เข้าใหม่